สวัสดีค่ะมุกสตูลรีวิวนะคะ วันนี้เรามาตลาดวันจันทร์นะคะลาดนัดเปิดท้ายนะคะที่ซอยสิบนะคะ
ย้อน
หรือว่าข้างๆเซเว่นนะคะกับตะเวนตี้โฮมนะคะ อันนี้เราก็พาน้องนีออนมาเที่ยวนะคะ ตอนเล็กนะคะมุกขับว่าจะมาวันเย็นๆเนาะเพราะว่าของเยอะนะคะ ตอนนี้นะป้าปานี่คือเขาไม่ทันได้ตั้งของที่นะคะน้องนีออนบอกว่าหิวมากเลยนะแม่น้องไม่ไหวแล้วก็เลยต้องพามานะคะอันนี้คือเขายังไม่ทันได้ตั้งของเลยนะคะ ตลาดซอยสิบหรือว่าลาดนัดเปิดท้ายวันจันทร์นะคะ มีของเยอะแยะเลยนะคะ ราคามีแพงบ้างถูกบ้างนะคะ แล้วแต่กำลังทรัพย์เลยนะคะไอ้นี่ก็เรามา ดูของกันนะคะ จะให้เล่ทั้งสองทางเลยนะคะ
กินอะไรน้อง
ไม่ว่าจะเป็นสายฟ้านะคะลูกชิ้นอะไร คือตอนนี้เขายังตั้งของไม่ครบที่อะเนาะอันนี้เป็นร้านโปรดน้องนีออนเลยนะคะ เพราะว่ามีขนมแปลกๆหรือว่าขนมที่ว่าน้อง อยากกินเยอะนะคะ เห็นไหมบอกแล้วว่าขนมคง ในดวงใจน้องเลยนะคะ นี่ก็คือทำการเลือกนะคะ
เอาแบบไหนคะ
น้องนีออนก็เลือกสิ่งที่น้องอยากกินนะคะ อันนี้ก็คือตอนนี้คือเลือกนานมากเลยนะคะ เพราะว่าทุกอย่างคือรอตารอใจนะคะ แต่มุกอะไม่อยากให้น้องนีออนกินลูกอมไม่ชอบให้ลูกกินเลยนะคะ
ไอ้นี่นี่นะ
ก็มีการต่อรองกันนิดนึงนะคะน้องว่าอยากได้อันนี้แม่หุ่นตาแม่นแม่มันมีเยลลี่อยู่ข้างในมุกก็บอกไม่เอา
โอ้ยไม่เอา
น้องก็อยากเอานะคะตกลงทำไปทำมานะคะ คือต้องยอมนางนะคะนาง
ไอ้นี่เหรอ ไอ้นี่
จะเอาจริงๆนะคะ ก็คือจะเอาให้ได้จริงๆอะเนาะ ก็คือได้ไปนะคะ
บวย ไม่เอา
น้องบอกว่าเป็นเยลลี่อยู่ข้างใน
ไม่เอา
มุกอะคิดว่าเป็นลูกอมนะคะ ตอนแรก
มันคืออะไรเหรอ
ต่อมานะคะน้องก็เลือก
เออ
วนไปเลยนะคะ อันนี้คือวันนี้มุกอะความจริงเนาะมุกจะชอบซื้อข้าเอ่อชอบซื้อ ไก่ต้มน้ำปลาเนาะแต่ว่าวันนี้มุกไม่หิวอะไรเลยนะมุกก็เลยแบบ
ไอ้นี่เหรอ
ไม่ซื้อของมุกเลย
ไอ้นี่เหรอ
มุกซื้อแต่ของน้องนีออนนะคะ
ไอ้นี่เหรอ
น้องนีออนว่าแม่เอากล้วยด้วย แม่ก็งงกล้วยไหนวะ ก็คือชี้ไปชี้มาอ๋อนี่นะคะ แล้วน้องนีออนก็เลือกแล้วนะคะ เลือกแล้วเลือกแล้วนะคะ คือไม่ถูกใจนะคะ ไอ้ที่ถูกใจบางทีมุกก็ไม่ให้ซื้อนะคะ อยากเห็นลูกอมเนาะมุกบอกไม่ให้ซื้อ เสียงมุกนะคะ เวลาพูดอาจจะแลแบบว่าเสียงแรงๆหรือว่าเหมือนกับกำลังว่าลูกอยู่นะ ความจริงไม่ใช่นะคะ นี่คือเสียงปกติของมุกเลยนะคะที่มุกพูดเนาะ คนเราเนี่ยคือได้ขนมนะคะ
ไม่เอา
ก็คือจ่ายตังค์นะคะมุกบอกเลยเสียงมุกนะ เวลามุกแรงอะเหมือนกับมุกว่า
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเลย
เมื่อมุกกำลังว่าลูกหรือว่าว่าใครนะคะ
เอาจุ้ง
ความจริงไม่นะคะ เสียงที่แท้จริงของมุกคือปกติเลย อันนี้เราก็มาเลือก เรามาเดิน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 รอบกันแล้วนะคะ ความจริงลาดมีความยาวอยู่นะคะ แต่ว่ามุกก็คือมันร้อนเนาะอากาศก็คือแค่ปรับสะก่อนเนาะ อันนี้ก็คือก็ยังตั้งไม่เสร็จทีนะคะน้องนีออนบอกว่าแม่น้องอยากกินเฟรนช์ฟรายเอ้าจัดไปเลยค่ะแล้วแต่ลูกเลยนะคะน้องนีออนว่าขอซื้อเฟรนช์ฟรายค่ะแต่ว่าไม่ใส่อะไรเลยนะ
เอาอันนี้เหรอ เอาอันนี้ กี่บาทคะ เอาได้บางหนำจิ้ม
ไม่ใช่น้องกินเผ็ดไม่ได้นะแต่น้องอยากกินแต่น้องไม่อยากใส่อะไรเลย น้องกินเผ็ดได้แล้วความจริงอ่ะแต่เขาไม่ชอบใส่นะคะ
ไม่ไม่ต้องใส่อะไรก็ได้ค่ะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ เอาซื้อ
อืมนี่เราก็จ่ายไปนะคะ เหนื่อยวันนี้น้องเหนื่อยมากเลยเห็นว่า <laughs>
จะกินก็เลย
นี่เราก็เดินเดินวันนี้มีของคือของอย่างตังไม่หมดที่เนาะ
มาอันเลยดิ ร้อยไหม
มีของอร่อยต่างเพนเลยนะคะ ราคาถูกบ้างแพงบ้างนะคะแล้วแต่ต้นทุนของแม่ค้าเลยเนาะ อันนี้ก็คือเดินแล่พยายามเก็บเอ่อบรรยากาศมาเนาะ มีขนมเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้ก็คือก็คือยืนเลือกเออยืนเดินผ่าเดินวนไปวนมานะคะ มีร้านซูชิร้านเออผลไม้นะคะ
อ๋อไม่มีลูกแตง
อย่างนี้นะครับ สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยจากกังราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ บางคนนั้น
อันนี้นะคะเราก็เดินวนไปวนมานะคะ มุกก็พบร้าน มุกก็พบร้านขายเกงกับร้านขายเสื้อมุกก็เลยว่าเออน้องอยากได้ไม้นะคะ
ที่สุดโน่นเอาไหม ฮะ
อันนี้มุกประทับใจมากเลยนะคะน้องนีออนแรงว่า
ทำไมอ่ะซื้อให้ได้ เป็น <laughs> ลกจัง
น้องนีออนแรงว่าอะไรเดี๋ยวลองฟังดูนะคะมุกประทับใจมากเลย
เป้งไม้วะที่ดูเมลานะวะ
เพลงไหม
โอ้ยน้องตัวเล็กเกิน
อืม
มันเป็นไม่ได้อ่ะ นี่เล็กนี่
อ่าแม่บทเพื่อนนั่นเราซื้อเรียนไม่ใหญ่ ไม่ถือ
อันนี้น้องนีออนก็ทำการเลือกเสื้อนะคะน้องนีออนพูดน่ายินดูมันนั่นเลยนะคะ
โอ้ยสวย เอาตื้อ
ไม่ใจมีใครสอนนะแต่น้องพูดเองนะคะอันนี้ก็เป็นเสื้อเสื้อที่น้องใส่น่าจะเป็นเสื้อศูนย์เด็กนะคะแต่ว่าน้องขึ้นอนุบาลแล้วนะคะเสื้อตัวนี้นะคะเนื่องจากโควิดเนาะตึงโรงเรียนปิดเนาะตึงแล้วน้องเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้นานตึงวันนี้มาพบนะคะตึงก็เลยให้น้องใส่เล่นไปเลยนะคะเพราะว่าน้องไม่ให้ใครนะคะ
เอาไม้แบบนี้ อ่ะน้องเรื่องมากอ่ะ น้องเล่เร็วเนาะ เอาไหม เอาโอเค เอานี่ก็ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะให้อื่นก่อน
อันนี้มันก็มาเอากางเกงใส่อยู่ในบ้านสักตัวนะคะเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะเก่าแล้ว
เพราะฉะนั้นท่านที่ผ่านไปผ่านมาลองมาชิม
อันนี้นะคะมาเลือกกางเกงใส่นะคะ มุกกับน้องนีออนได้คนละตัวนะคะน้องนีออนได้ชุดนอนไปชุดหนึ่งแล้วก็มุกได้กางเกงไปตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ทำการจ่ายตังค์นะคะ นี่
กี่บาทคะ
บายใจแล้วนะคะ ได้ชุดนอนแล้วอันนี้มุกก็อยู่ร้านแกงนะคะมุกก็คือ
ก็อย่าถ่ายวิดีโอแป๊บนึงนะ
ตอนแรกว่าไม่ซื้อซึ่งแม่ค้าว่าเอาอะไรดีน้องซึ่งยินดูแม่ค้าแล้วเนาะก็คือเลือกแกงไปแล้วนะคะ
ไปลงใน TikTok กี่บาทคะ
มุกก็คือแบบว่าก็ถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่งนะคะแม่ค้าแม่ค้าว่าได้เลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ว่าเข้าใจมุก
เดี๋ยวนะ สวัสดี
<laughs> นะคะนี่ก็คือเลือกซื้อแกงก่อนนะคะ
กี่บาท
ได้เป็นแกงต้มกับแกงเออ
โอเคไป
เออแกง คั่วปลาดุกนะคะ
ซื้อน้ำเหรอ
อันนี้ก็คือเดินเรื่อยๆนะคะ น้องนีออนบอกว่าแม่คะน้องอยากกินน้ำนะคะ มีน้ำแข็งนี้ด้วยนะคะ หมูชอบมากเลยตอนเด็กๆนะคะ เป็นน้ำแข็งเอ่อก็เรียกว่าอะไรน้ำแข็งโลดไหมเออน้องหมูชอบมากเลยนี่หมูก็คือซื้อไอ้นี่นะคะหมูเป็นคนชอบกินแหนมลูกไส้กรอกมากๆเลยนะคะหมูไม่รู้ทำไมชอบกิน
น้องไม่อยากกินไอ้เนี่ย เอาไอ้เนี่ยสิค่ะ
เนี่ยชอบกินของแบบเนี้ยพี่ซ่องว่าทุกครั้งเลยนะว่ากินของแบบนี้มันมิ่นข้าวแอรสนะ
เดี๋ยวตลก
ก็คือเราชอบไงเนาะอันนี้หมูก็คือทำการสั่งไปห้าสิบบาทนะคะลูกละสิบบาทเนาะ อันนี้ก็คือทำการสั่งนะคะ คือมันยากมากเลยแต่ว่ามันปือโชว์หมูไม่ไม่
น้องมานี่ก่อน
คือหมูไม่ค่อยหิวอะไรเลยเนาะ แต่จริงแต่หิวอันหมูสั่งเป็นร้อย
ไม่ไว้แล้วก็ต้องไว้
อันนี้คือไม่ยากเลย
และ
อันนี้ก็คือแม่ค้าจะใส่ถุงให้นะคะ
อาทิตย์ที่แล้วนี่ หลังจาก หลังจากเราเลี้ยงไอ้นี่แล้วนี่ทีแรก หลังจากลาดแล้วเดี๋ยววันทุกกว่าวันไหนไม่รู้นี่
นี่ก็ทำการจ่ายตังค์เห็นไหมตังค์ <laughs> เห็นไหมกเหมือนที่เห็นเลยนะคะนี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
เกณฑ์เพิ่งเจอปีแรกก่อนเราเพิ่งเอาแกก็มาแล้วกับอ้อย
ก็คือขอพักเสียงแค่นี้นะคะ
มาเร็ว เอา
หนังเธอวะ โอ้ยหนู
เออกินไป ตัวได้เตา ตัวนี้